ใครมาหาสาวทางไหนวะ ผู้บ่าวกับผู้สาวทางไหนวะไอ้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 หลบก่อนหลบก่อนหลบกล้องก่อน หลบก่อนหลบก่อน ใครวะ สาวสวยมาแต่ไหนอ่ะ สาวสวย ช่างเอี่ยวพาน้องมาด้วยเหรอ ยะ พี่อา พี่อา พี่อาค่ะ เอ้ย อุ้ยผู้สาวเอ้ย โอ้โห ตามติดชีวิตคุณสามีเลยนะจ๊ะ
เทไปถึงไหน
ถึงนู่นครับปากทางนั่นแหละ อุ้ยทำไมหน้าบูดๆเลยจ๊ะหืม เจ๊จ๋าหน้าบูดจังเลย หืม แต่เอ๋อ้า
ไม่ได้อุ่นไงก็เลยบูด
ฮะ เอา แกงมันจะบูดอ่ะ อุ่นจะไปยังไงมันก็บูดอยู่ดี ไม่ใช่แกงยังไม่สุกอะไร อะไร เฮ้ยเอานอนใส่เจ๊จ๋าเจ๊เยี่ยวเอานอนนอน
อย่าเด้อ
เจ๊จ๋ากลัวนอน
เฮ้ยยามันเป็นขนเด็กมันนะ โง่ไป
เจ๊จ๋ากลัวนอน
บ้าเหรอบ้า
เลยไปเลยถอยไปครับถอยไป อ๋อ
ราดเลย
ฮะ
อ๋อ ราดเลย
แจกตัว ลาดเลยบอก
ทำไมไม่ราดเลยล่ะ
นี่แหละรถไถดันเอา
ที่นี่ไม่หรอก
มาแต่ไหนกันจ๊ะ
ฮะ
มาแต่ไหนกันครับ
มาจากบ้านกรวด
มาจากบ้านกรวด โอ้โห
ดู ได้มีคนขับรถไถมาจากไหนเนี่ย
ฮะ พ่อลูกอ่อนพ่อลูกอ่อน
ฮะ
พ่อลูกอ่อน อยู่บ้านปราสาทเละ อะไรเนี่ยทำไมต้องใกล้กันตลอดเลยฮะ
ออมเสี่ยวได้ข้ามมา
จ๊ะ ใช่ป่ะ โอ้โหดูครับต้องใกล้ชิดกันอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหม ฮะ ทำไมต้องทำให้อิจฉาด้วยเนี่ย อี เหรียญอื้อเหรียญยังของเขา โอ้
กี่เที่ยวแล้วนี่
ร้อย เก้าเที่ยวอุ้ย ร้อยเก้าหรือร้อยแปดเที่ยวนี่แหละ
ตะตุงไปไหน
แต่ตุงไม่เห็น
แกก็ไปหาถ่ายคลิปด้วยเนาะ
ช่างเอี่ยวได้เมียงามปะนี่ซะเนี่ย ป๊าด ป๊าดเอาเขินอีกมีเขินด้วยเย้
อยากได้อะไร
โอ้เจ้าคือหาเมียได้งามเถอะวะฮะ
หายไป
อิจฉาอิจฉา
อยากได้อะไร
ฮะ เอ็มร้อยสขวดก็ยังดีไป
แล้วเกียร์มันไม่ใส่เกียร์ท่อ
ฮะ
เมื่อไหร่จะเปลี่ยนท่อ
โอ้ ขอยืมเงินหน่อย
เปลี่ยนท่อในดังดีเลยนั่นเนี่ย
ใช่ไหม ท่อมันนะหักแล้วเนี่ย ท่อหักแล้ว ต้องเอาสายไฟไฟไฟพันไว้อะ ต้องเอาสายไฟพันท่อไว้อะ
โอ้
ยับเนาะ อ่ะมา Come on come on โอ้วันนี้ไม่น่าเสร็จหรอกฮะ
ไม่ให้รถไถ ดันไปนี่เลย
แล้วก็นี่แหละแล้วก็ ย่ำไปเรื่อยๆนี่แหละมาเลยมาเลยมาเลย พ่อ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 
กลับเลยไหมครับ
ยังครับ
กลับเลยครับ
กลับแล้วบ่ โอ้ต่อไปอีกก็ต่อไปธุระอีกแล้วคนธุระหลาย โอ้ ธุระเยอะ
ปลาเด้อ
ฮะ
บอกปลาน้ำเด้อ
บ่ไปยังครับบ่ไปยัง <laughs> บ่ได้บ่
ปลา
โอ้ ต้องแจ้งป้าตุงด้วย
เขาไปไหนเลย
ดันลงนี่คืน
เป็นยางนี่ครับ
วันนี้มันน่าจะไม่เสร็จนะ นี่น่าจะไม่เสร็จ ไม่เสร็จแล้ววันเนี้ยทุกคน จะห้าโมงแล้ว น่าจะพรุ่งนี้แหละ
ต้องใส่กำมะนาแล้วเนี่ย
ใส่ ให้สปริงแข็งๆนะ คือบังเสาๆเนี่ย เป็นไรเฮ้ยเจ้าเจ้าไม่ได้ซ้ำซอยเป็นบ่ ฮะ มันคือเสาๆวะ มันคือหงอย
เอ๊ะไปไหน
ๆฮะ เยงานเยอะ บอกว่างานแถวบ้านทางบ้านเยอะต้องไปส่งแม่ยายแล้ว มาขับรถเพื่อก็ต้องจ้างคนไปส่ง เนี่ย ก็เลย ไปอยู่บ้านดีกว่าแกว่า เทนี่บ่เทไหนเทนู่น เทนู่นนะ
ฟันหัวจะลุง
เทตรงนี้นะ มาแล้วครับ น้ำกรีนน้ำกรีน
ฟันขาว หัวฉีดไปแล้ว
ต้องไปเช็คใหม่
เช็คแค่หัวฉีดก็ได้แล้ว
ใช่ไหม แล้วปั๊มมันเกี่ยวไหมควันขาวอ่ะ
ราดเลยเนี่ย
ควันขาวนี่ปั๊มเกี่ยวไหม
เยี่ยวจะเนาะ ถอยไปนู่นให้มันราดเอา
ไหนถอยไปไหน
นู่นน่ะตรงนู้นนะมันราดมาหน้าเนี่ย
ไอ้เต้ยบอกให้เทนี่เนาะ พอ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  โอ้ ควันไหมแนมบ่เห็นเลยว่ะ เออ
ไปลองเบิ้ลดูดิ
เอา ควันขาวมากเลยอ่ะ
ไปลองเบิ้ลดูดิ
มันขาวแบบแสบตา เออไปแล้วอ่ะก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย